สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level5 Channel กับเกม GuardianTales กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของแผนการอัปเดตของเกม GuardianTales ครึ่งปีหลังนะครับผมนั่นก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปไปจนถึงเดือนธันวาคมในปี 2024 นี้นะครับผมว่าทางทีมงานของเกม GuardianTales นั้นเขามีการวางแผนที่จะมีการอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะครับผมหรือว่าในปลายปีนี้นั่นแหละนะฮะอ่ะถ้าหากอยากรู้แล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและการอัปเดตข่าวสารของเกม GuardianTales และอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่เยอะๆกันด้วยนะคะอ่ะเราไปกันเลยละกันนะครับผม มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับผมเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของการอัปเดตที่จะเข้ามาในเดือนกรกฎาคมนะครับหรือว่าตอนเดือนหน้าแล้วนะครับผมซึ่งภายในเดือนหน้าเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็จะเรียกว่าเป็นระบบใหม่ก็ไม่เชิงละกันนะครับเอาเป็นว่าเป็นระบบเก่าที่มีการเพิ่มเติมรายละเอียดของเกมนะครับผมเพิ่มขึ้นนั่นก็คือในเนื้อหาของ Co-op Expedition นั่นเองนะครับ โดยภายใน Co-op Expedition นี้นะครับผมเขาก็จะมีการเพิ่มเติมในเรื่องของเนื้อหารายละเอียดใหม่นะครับหรือว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่จะเพิ่มเติมเข้ามาเลยนะครับนั่นก็คือตัวของตำนานฮึกซอนนะครับผมตำนานฮึกซอนนะฮะภายใน Co-op Expedition นั่นเองนะครับที่จะเข้ามาตรงนี้เนาะพร้อมกับตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาด้วยนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นั้นจะเป็นตัวละครอะไรนะครับแน่นอนว่าผมยาวสลวยสวยงามอย่างนี้เนี่ยตัวละครผู้หญิงอย่างแน่นอนนะครับและมาในธีมของเกาหลีกันอย่างเต็มเปี่ยมด้วยนะฮะอาจจะเป็นมิโกะในเชิงเกาหลีนะครับหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องรอชมในเรื่องของตัวละครในเดือนถัดไปตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าตาของตัวละครเลน่าหรือคลัสเตอร์หรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็ต้องรอดูละกันนะครับผมและนอกจากนี้เองเนี่ยในเรื่องของ Co-op Expedition นั้นเขาจะมีการปรับปรุงระบบเพิ่มเติมในการสะดวกสบายในการจับคู่เพื่อที่เรานั้นจะทำการฟาร์มในโหมดการท้าทายด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการลดป้องกันเวทที่จำกัดภายในด่านนั้นลงนะครับผมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะสามารถทำให้การฟาร์มใน Co-op Expedition ในระดับ Challenge นะฮะง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของรายละเอียดการอัปเดตของเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับผม ต่อมานะฮะก็จะเป็นตัวของเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ ซึ่งภายในเดือนสิงหาคมนั้นนะฮะผมก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาถัดไปนะครับของตำนานฮีโร่เททิสนั่นเองนะครับ โดยตำนานฮีโร่เททิสอันนี้นะฮะผมก็จะเปิดฉาก เข้าสู่ตอนที่ 2 แล้วนะครับ หลังจากสู้กับออก้าจบในฉากที่1นะครับ โดยมีชื่อเรื่องว่าการต่อสู้ของวีรบุรุษ The Tis Adela Kingdom ตอนที่ 2 นั่นเองนะครับ โดยในส่วนนี้เนี่ยทางทีมงานนั้นก็กำลังปรับปรุงกฎของเกม โดยรวมเพื่อให้เนื้อหานั้นไม่เป็นภาระ แต่ก็ยังสามารถท้าทายได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็สนุกสนานเพิ่มเติมด้วย ในส่วนนี้นั้นอาจจะไม่มีภาพประกอบมาให้น้องๆได้ดูนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะฮะ เพราะว่าทางทีมงานเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีภาพประกอบมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ ผมก็เอาเป็นว่าเป็นรายละเอียดคร่าวๆที่อาจจะมีเพิ่มเติมให้ดูในภายภาคหน้านะครับผม ถัดมานะครับภายในเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งภายในเดือนกันยายนเนี่ยเขาจะมีระบบเพิ่มเติมให้กับเราอีกเช่นกันนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของเนื้อหาความท้าทายหรือว่าโหมดของ Challenge นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวของ Challenge Season หรือเปล่าที่เข้ามาเพื่อต้อนรับ World 19 นะครับผมChallenge Season รอบต่อไปหรือเปล่านะฮะ นอกจากนี้เองนะครับเขาก็จะเปิดเผยข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมด้วย โดยทางเกมเนี่ยจะเตรียมระบบที่อัศวินทุกคนนั้นสามารถตั้งค่าเป้าหมายที่เรานั้นจะทำการเล่นหรือว่าทำภารกิจในแต่ละด้านในแต่ละภารกิจ มีตั้งแต่ภารกิจที่เป็นระดับง่ายนะครับ ไปจนถึงภารกิจที่เป็นระดับยากกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงส่วนนี้เองเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวของ Challenge Season หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของ Quest ใหม่ ที่จะเข้ามาให้เรานั้นได้ทำการเล่นกันเลยนะครับผม และนอกจากนี้เองนะครับ ภายในเดือนกันยายนนั้นก็จะมีส่วนอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับ ที่จะมีอัปเดตเพิ่มเติมด้วยนั่นก็คือส่วนของ UI แล้วก็ปราสาทลอยฟ้าที่มีพื้นที่เพิ่มเติมมาให้เราใหม่ และจะมีการปรับปรุง UI เพิ่มเติมเพื่อให้ผู้เล่นนั้นได้สนุกกับเกมมากยิ่งขึ้น หรือว่าอำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้เล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เองนะครับผมทางตัวเกมเนี่ยก็ยังคงมีการปรับปรุงเนื้อหาในส่วนของ Arena และ Team Deathmatch หรือว่า 3 vs 3 ด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งก็จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเพลิดเพลินในโหมดนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยเขาจะปรับปรุงอะไรเพิ่มเติม หรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมที่จะทำให้เรานั้นรู้สึกว่าสนุกกับคอนเทนต์นี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมและส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเพิ่มเนื้อหาใหม่นะฮะที่พูดถึงตะกี้นั่นเองนะครับ นั่นก็คือส่วนของล็อบบี้ที่2นะฮะภายในเดือนกรกฎาคมนะครับและเดือนกันยายนนะฮะอ่ะกรกฎาคมแล้วก็เดือนกันยายนนะครับในล็อบบี้ส่วนที่ 2 ซึ่งจะมีแท่นบูชาส่วนอื่นเพิ่มเติม และตัวของอาคารบ้านเรือนต่างๆ ที่จะคอยช่วยในเรื่องของการผลิตหัวใจเพิ่มขึ้นให้กับเรานั่นเองนะครับ คาดว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะมีระบบอะไรอะไรที่น่าสนใจที่จะเป็นส่วนในการเก็บทรัพยากรในการใช้งานหัวใจให้กับเรามากยิ่งขึ้นหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ภายในเดือนกันยานะครับผม ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเดือนตุลาคมนะครับผมซึ่งเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหม่ที่หลายๆคนเนี่ยคาดหวังแล้วก็รอคอยกันด้วยเช่นกันนะครับ นั่นก็คือการเปิดเผยใน World ที่ 20 โมโทริซันนะครับผมอ่ะเป็นเมืองของซากุระนะครับผมอ่ะอันนี้นั่นเองนะครับ โดย World นี้เนี่ยจะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมที่น่าสนใจบ้างนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่เราจะนำเสนอเรื่องราวใหม่ๆนะครับผมที่จะเข้ามานั่นก็คือ Challenge World 20 ด้วยนะครับอ่ะหลังจากที่มีปล่อย Challenge World 19 ในเดือนกรกฎาคมแล้วเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Challenge ของ World 20 ภายในเดือนตุลาคมด้วยนะครับ พร้อมกับเปิด World ใหม่ของ World นี้นะครับ และคิดว่าก็คงจะมีตัวละครตัวใหม่ ประจำเนื้อหาของ World เช่นกัน แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีในเรื่องของการเพิ่มเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติม ในโหมดของ Co-op Expedition นะครับผม และตัวของ Tetris Hero ภายในเดือนพฤศจิกา แล้วก็เดือนธันวาเพิ่มเติมด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยในเรื่องของรายละเอียดหลักๆ ที่เขาเปิดเผยมาแล้วเนี่ยก็จะมีตั้งแต่กรกฎาจนถึงตุลาเนาะแต่ว่าตัวของพฤศจิกาเนี่ยแล้วก็ธันวาเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีข้อมูลอะไรมากนัก แต่เขาก็จะมุ่งเน้นในการพัฒนาให้ผู้เล่นเนี่ยได้สนุกสนานกับคอนเทนต์ใหม่อย่าง Co-op นั่นแหละนะครับแล้วก็ Hero Tetris รวมถึงการเพิ่มของรางวัลเพิ่มเติม การมีของรางวัลในร้านค้าแรกเพิ่มขึ้นและอื่นๆ อีกมากมายนะครับผม และสุดท้ายเนี่ยทางทีมงานก็ฝากบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าเราเนี่ยจะพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อให้ตัวเกมเนี่ยมีเสถียรภาพแล้วก็ความสนุกสนานให้กับผู้เล่น มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่ถ้าหากว่ามีอะไรที่นอกเหนือจากกำหนดการเหล่านี้นะครับผมหรือว่าเนื้อหาอะไรอื่นๆเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดของฝันร้ายนะฮะเนื้อเรื่องสั้นหรือเนื้อเรื่องรองหรือคอลเลกชันอะไรอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยให้รอดูในการอัปเดตนะครับในแต่ละ patch ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการวางแผนการพัฒนาของเกม Guardian Tales นะครับในส่วนของครึ่งปีหลังนั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งละกันนะครับผมที่จะพูดถึงเพราะว่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยถามกันมาค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรเลยนะครับนั่นก็คือคำถามเกี่ยวกับตัวของคอนเทนต์ต่างๆ ที่โดนปิดไปชั่วคราวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของสำรวจโลกคามาซอนนะฮะหรือว่าตัวของศึกความร่วมมือและอื่นๆนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ทางผู้เล่นนะครับได้ถามกับทีมงานนะครับผมหรือว่าทีมพัฒนานั่นเองโดยทีมพัฒนานั้นเขามาตอบไว้นะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับซึ่งเขาจะพูดถึงในเรื่องของ World Expedition และตัวของ Kamazon Land นะครับนั่นก็คือสำรวจโลกและคามาซอนนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยทั้งสองส่วนนั้นได้ปิดบริการชั่วคราวอยู่และเราอยากจะจัดระเบียบในเนื้อหาใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมและนำเสนอให้กับผู้เล่นในรูปแบบของกิจกรรมนะครับในส่วนอื่นๆด้วยเพิ่มเติมนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการต่อสู้ในส่วนของศึกความร่วมมือหรือว่าการป้องกันเนี่ยเนื้อหานั้นได้จบลงไปแล้วนะครับด้วยฤดูกาลที่3หรือว่าซีซั่น3ที่เข้ามานะครับและวิธีการเล่นแต่ละวิธีนั้นได้รับการสืบทอดนะครับผมไปสู่คอนเทนต์ของ Co-op Expedition นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าในเรื่องของรางวัลเองเนี่ยเขาก็ได้นำเพชรแล้วก็เหรียญ Arena เนี่ยได้เข้าไปเติมใน Co-op Expedition เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นที่มีบางคนถามเนี่ยก็อาจจะไม่มีอีกแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของเพชรที่ได้นั้นได้เยอะขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าการันตีเลยว่าจะได้ทั้งหมด 2,500 เพชรอย่างแน่นอนแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องขยันเก็บเหรียญและลง challenge ประจำสัปดาห์ให้บ่อยหน่อยละกันนะครับ และต่อมานะครับเราก็จะพูดถึงในเรื่องของ Co-op Expedition ต่อนะครับเขาหวังว่าให้เราเนี่ยจะสนุกกับตัวของคอนเทนต์ใหม่อย่าง Co-op Expedition และก็จะพยายามอย่างต่อเนื่องนะฮะเพื่อทำให้ตัวของเกมนั้นสนุกมากยิ่งขึ้นในตัวของคอนเทนต์นี้และในครั้งถัดไปนั้นจะมีตัวของเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมแผนที่อื่นๆเพิ่มเติมและบอสใหม่ๆเข้ามาให้เราเล่นอีกด้วยอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็จะมาภายในเดือนกรกฎาคมนะครับผมหรือเดือนหน้านั่นเองนะครับส่วนจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คงจะหายค้างคาใจกับน้องๆทุกคนแล้วนะฮะ ถ้าหากอัปเดตในครั้งนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะฮะ และภายในช่วงเย็นนั้นอาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการอัป patch ของ Server เกาหลี รวมถึงกิจกรรมใหม่ และตัวละครใหม่ที่จะเข้ามานะครับผมใน patch ตอนเย็นนี้ด้วยนะฮะ ถ้าหากใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์เอาไว้เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะฮะ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายน้องๆทุกคนนะครับ